ในปัจจุบันยังคงมีเกษตรกรส่วนใหญ่ เน้นการใช้ปุ๋ยเคมีในการทำการเกษตร ซึ่งการใช้สารเคมีนั้นทำให้มีต้นทุนการผลิตที่สูง และยังส่งผลต่อสภาพแวดล้อมโดยรอบให้ทรุดโทรมลง ทางกรมพัฒนาที่ดินจึงได้ร่วมรณรงค์ให้เกษตรกรลดการใช้ปุ๋ยเคมี แล้วหันมาใช้ปุ๋ยหมัก เพื่อลดค่าใช้จ่ายในด้านต้นทุน และยังเป็นการบำรุงดินอีกด้วย นายยุทธศักดิ์ เยี่ยงกุลเชา หมอดินอาสาประจำหมู่บ้าน บ้านเชียน ตำบลคลองไทร อำเภอท่าฉาง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นเกษตรกรอีกคนหนึ่งที่เล็งเห็นถึงประโยชน์ในการใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพ และได้รวมกลุ่มกับเกษตรกรในพื้นที่ ร่วมกันทำปุ๋ยหมักเพื่อขายให้แก่สมาชิกในราคาถูก และขายให้ประชาชนทั่วไป จนเกิดเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน และศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร
สำหรับศูนย์สปกแห่งนี้นะครับ ทางศูนย์เนี่ยก็จัดการ อบรมนะครับ ให้ความรู้เกี่ยว กับ เรื่อง การปรับปรุงบำรุงดินอะไรต่างๆนะครับในในศูนย์แล้วก็ได้รับการประสานจากหน่วยงานนะครับในของภาครัฐที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้ามาช่วยประชาสัมพันธ์อบรมเกษตรกรนะครับ ให้สามารถที่จะ นำความรู้นะครับไปพัฒนาในสวนของของตนเองให้ได้ กรมพัฒนาที่ดินนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เขารับผิดชอบอยู่ในในในพื้นที่อำเภออำเภอท่าฉางนะครับแล้วก็ทั่วๆไปแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาจะจะมาคอยช่วยนะครับส่งเสริมให้ความรู้อบรมเกษตรกรแล้วก็บริการปัจจัยการผลิตต่างๆนะครับอย่างเช่นหัวเชื้อ การผลิตปุ๋ยหมักนะครับคือพดหนึ่งแล้วก็พดสองน้ำหมักชีวภาพนอกจาก ให้ ให้บริการแล้วก็มาสาธิตนะครับวิธีการทำการผลิตนะครับซึ่งเกษตรกรก็สนใจนะครับก็สามารถที่จะ นำไปใช้ในในครัวเรือนอะไรได้เยอะครับสำหรับในส่วนตรงนี้นะครับของของในส่วนตรงนี้เราก็จะผลิตปุ๋ยหมักทุกๆปีนะครับก็ประมาณปีหนึ่งร้อยตันนะครับเพื่อบริการให้กับเกษตรกรในในพื้นที่ที่ก็สนใจแล้วก็นอกพื้นที่ที่ก็สนใจนะครับสำหรับไอ้ปุ๋ยหมักเนี่ยเราจะนำเศษพืชนะครับที่ใกล้ๆอย่างใกล้ๆอย่างโรงงานนะครับ ขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็ขุยปาล์มขุยปาล์มน้ำมันแล้วก็ขี้เค้กนะครับก็ขี้เถ้าแกลบขี้เถ้าปาล์มอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีมูลสัตว์นะครับแล้วก็มียูเรียนะครับถึงลักษณะการทำเนี่ยเราก็ใช้สูตรของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ
ภายในศูนย์เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร จะมีองค์ความรู้ต่างๆให้เกษตรกรในและนอกพื้นที่ได้เข้ามาเรียนรู้ โดยเน้นหลักไปในด้านการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ และการตรวจสอบสภาพดินให้แก่เกษตรกร ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดิน จะเข้ามาแจ้งข่าวสาร โครงการ และให้ความรู้แก่เกษตรกรเป็นประจำ ทั้งยังเป็นที่รวมตัวของเกษตรกร เพื่อร่วมหารือในเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการทำการเกษตร เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ และร่วมมือกันภายในกลุ่มเกษตรกร ให้มีองค์ความรู้โดยทั่วถึงกัน
เราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราต้องหาวิธีการนะครับที่จะลดต้นทุนนะครับการผลิตอย่างน้อยๆเนี่ยปุ๋ยเศษพืชเศษอาหารอะไรต่างๆที่อยู่รอบๆบ้านเราเนี่ยเราสามารถที่จะนำนะครับเศษวัสดุเหลือใช้เนี่ยเข้ามาเข้ามาทำเป็นปุ๋ยนะครับแล้วก็มันไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตของเรานะครับเราปลูกผักมันก็ไม่มีสารพิษ แล้วก็มีน้ำหมักชีวภาพอะไรต่างๆนะครับมาช่วยลดช่วยนั่นเรากินเพื่อสุขภาพนะครับจะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับดีกว่าเราไปหาซื้อในตลาดพวกสารเคมีอะไรต่างๆนะครับถ้าเราปลูกเอง กินเองนะครับทำเองถ้าเหลือใช้เราก็ขายไปบ้างนะครับตรงนี้ก็เราจะลดต้นทุนนอกจากในครอบครัวนะครับมันก็จะเป็นเป็นเป็นส่วนช่วยชีวิตเราให้ยืนยาวขึ้นไปได้อีกเยอะนะครับผม
จะเห็นได้ว่าการที่เกษตรกรรวมกลุ่มกัน จะทำให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชน ซึ่งจะเกิดประโยชน์ต่อตัวเกษตรกรเอง โดยหน่วยงานราชการต่างๆ พร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะกรมพัฒนาที่ดิน ได้เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกษตรกรได้ทำการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ และประสบผลสำเร็จในการทำการเกษตรต่อไป